ลาเท<ต>้าเา้าลูกเล็กพ่อมีเคารพอย่างสูงเยอะเก่งมากลูกวันหนึ่งหนูกับน้องๆจุดธูปเทียนบูชาพระรัตรนตรัยเห็นแล้วก็เปิดเทปเสียงธรรมของหลวงพ่อฟังในยามค่ำฟังแล้วก็นั่งเจริญประกรรมฐานรากฏดสุกกายสบายใจแต่ที่แปลกใจก็คือว่าแจกันกับกระถางทูปห่างไกลกันมาก ผลปรากฏลืมตามาแล้วไฟไหม้แจกันไปหนึ่งช่อลูกตกใจเป็นอย่างมากไม่ทราบว่าลูกมีความผิดพลาดต่อหลวงพ่อประการใดขอหลวงพ่อชี้แนะและแก้ไขโอโหสิกรรมให้ด้วยเถิดจาฝากไม่ผิดไม่ผิดกเอยไม่ผิดอะไรแล้วไหม้ไปหนึ่งแจกันนั้นหลวงพ่อนะถ้ามันผิดก็ไม่ไหม้สิอ๋อยังี้เรียกว่าถูกเหรอถูก อสายตไฟก็ดอกไม้มันใกล้กันก็รึเมันถูกกันนั่นในไมอ๋อถ้าผิดถ้าผิดแปลว่าไม่ไหม่งั้นนายครูบาอาจารย์คนยังไม่รู้เรื่องที่ก็อยู่ห่างกันดิมันไม่เป็นไรนะครับครับครับยัยเหมือนกับคนโทัอะไรมีมีมีอะไรตัวอย่างเหละครับเหมือนอะไรเดี๋ยวคนโทอะไรว่าเนะยะระนะ สมานใช่ไหมสมานสมานเรื่องไปยังไงก็เขาเขาบอกเขาไหว้ครูวันไหว้ครูใช่ไหมครับไหว้ก็มามากไหว้ครูชั้นบนบ้านชั้นสองที่นั่นก็มีทูบเทียนมากเต็มกระถางไหว้ศรจก็ลข้า่างเสียงไฟไหม้บนบนเพี้ยพระเพี้ยพระพี้ยพระตุสิตวัชร์ไฟไหม้่างบนบ้างบอกเฮ้ยไม่ใช่เทวดากลับ อประเดี๋ยวนี้ฟันกลุ้มสนตาตันพระพรหมมาเลยพูดไปดับไฟกันแล้วไม่มีอะไรไม่ในกระถางไม่เฉพาะในกระถางนแต่เฉพาะในกระถางข้างนอกมันไม่อก้วบอกว่าที่บูชาน่ะกระดาษเยอะทงไม่ไม่ครับโอไม่เพาะในกระถางนั่นเองครับครับอย่างนั้นที่คนแนะนําบอกว่ากระถางทูบนี่ถ้าจุดอมีก้านเยอะๆเขาบอกจะเฮี้ยนจะสักสิจะเกิดอะไรนนันเฮี้ยนพระองค์ที่สี่จะมา โอ้โเฮียนแบบพี oh, ่เองนะใช่ใช่ใช่พี่น um ้าเราคุติพระครูประกาศกัน้ายี่ห้าล่อไปแถบพระองค์ที่สี่มาเพราะว่าการทู่มันเยอะไปหน่อยการทูกพยายามทิ้งไปเจ้โอ้ยที่เราจะจุดทีก็ทิ้งทีหมดเรื่องหมดราวไลนะหมดราวไปใครลาบหลวงพ่อ